พูนครับพูนครับ เห็นอยู่เนาะครับพูนครับ ลุ้นนำกันครับ เป็นปลาหยังครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ มื้อนี้พามาเก็บเบ็ดครับ ใส่เบ็ดเหยื่อฮวกครับ คือจังฝนสิตกครับเมื่อวานครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ป๋าครับ ไปลุ้นนำกันครับ เมื่อคืนก็ฝนตกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าตกบ่แฮงครับ ผมก็สาดีใจเบิดครับ อยากให้ตกอยู่ครับพี่น้องครับ ฮ้อนแฮงครับทางบ้านผมครับ นี่แหละครับ เบ็ดก็30คันคือเก่าแล้วครับพี่น้องเหยื่อฮวกคือเก่าแล้วครับ แต่จากสิมีความหมายให้บ่ครับเช้านี้ครับ พูดครับหลังแรกครับ คันคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้หลังที่สองครับ ไม้งามแห้งครับ แนมไปมีแต่คันยังคือเก่าเลยครับ คู นี่ครับหลังที่สองครับ พูดครับหลังที่สาม แนมไปก็เห็นคันยังคือเก่าครับพี่น้อง มีความหมายให้บ่ หมายออกจะงาม พูดหลังที่สี่ทั้งในครับ พูดครับ หลังที่สามครับพี่น้อง ผมก็หลงครับ ย้อนว่าแถวนี้ผมใส่ติดๆกันครับพี่น้อง พูดครับ หลังที่สามขั้นจมอยู่ครับ พูดแล้วครับ หัวจมเลยครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิอยู่ให้บ่ครับ หลุดครับ อู้เสียดายแห้งครับพี่น้อง หลุดเสยครับหลังนี้ครับ ป๋าครับไปลุ้นกันต่อครับ ยามได้หลายหลังเลยครับพี่น้อง20กว่าคันเลยครับ เห็นมีอาการอีกครับ จักสิอยู่ให้บ่ครับนี่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ คันโกงอยู่ครับ แต่ว่าคือจังบ่อยู่ครับ หลุดแล้วบ่ ติล่ะครับ นี่ครับพี่น้อง หลุดเลยครับ หลุดแล้ว โอ้ บ่ได้อีกคือเก่าครับหลังนี้ครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับ แต้มแรกของเสานี่ครับพี่น้อง ยามเบ็ดไก่สิแล้วแล้วครับ ล่างไดโตครับพี่น้องครับ พูดหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายคือจังดึงขั้นเบ็ดอยู่ครับพี่น้อง หลุดน้ำกันครับ พูนครับหลังสุดท้ายครับ พูนครับพูนครับ เห็นอยู่เนาะครับพูนครับ ลุ้นนำกันครับเป็นปลาหยังครับ นี่ครับ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง ใสงามอยู่ครับหมานติดกันเลยครับ มาได้หลังสุดท้าย2โตครับพี่น้อง ใส่งามๆอยู่ครับ นี่ล่ะ มันหมานครับมันหมานครับ นี่ครับ นี่ครับ สรุปว่ามื้อนี้ได้ปลาแค่2ตัวครับพี่น้อง กับเบ็ด30คันครับหลุดไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง กับเอ็นขาดตัวหนึ่งครับ ว่าสั่นสิได้4ตัว4แต้มอยู่ครับพี่น้อง ก็ไข่อยู่ครับได้ปลาดุกให้2ตัวครับ พ่อได้ตำปนอยู่ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งช่วงท้ายเลยครับ ย้อนว่าคันแรกๆบ่มีซูนบ่มีหยังเลยครับ ไม้นี่ก็น้ำตื้นอยู่ครับ ปลาคือสิบ่มีแล้วครับพี่น้องถือไปถือหม่องว่างครับ หม่องลึกอยู่ครับหม่องที่ได้ปลา2ตัวครับ ก็ยังพอได้ตำปนอยู่ครับปลาครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ จังไดก็ฝากพี่ป้าน้าอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ